มันมันสอนยากเพราะป้าไม่ได้สอนเนี่ย
ค่ะ หน้าตาเอาเรื่องอยู่แล้วเนี่ย
<laughs> มันมันเป็นแบบอีเหลวน่ะดูให้ป้าหน่อยเด้อ
ทักทายก็ด้วยตะเกียบทักทายก็ด้วย ค่ะ
ได้ เออ
ไม่สู้แรงเหรอคะ
เออพอจับไปก่อนเดี๋ยวก็จะเปิดนะไม่เป็นไรหรอก
มีมีเคยเคยกระโดด กัดใครไหมคะ
เคยแบบ กัดลูกชายแต่มันนานๆมาทีอยู่กรุงเทพใช่ไหมล่ะที่นี่มันให้อาหารแล้วมันหล่นน่ะมันหล่นแล้วจะจับให้มันเนี่ยมันมันนึกว่าจะ
ค่ะ อ๋อกัดลูกชายด้วยอืม
มันก็เลยยาบเอา
อืม
แต่แต่ว่าถ้าเรียกชื่อไม่กัด ทุกคนทุกคน
<laughs> ไม่ใช่แล้วคะพี่เล็ก เฮ้ย
ทุกคน
ไม่ใช่แล้วไม่เฮ้ยพ่อพ่อพ่อจับไว้
พ่อพ่อจับพ่อจับ
โอ้ ไม่
ถ้ามันต่างกินไง
ไม่ใช่แล้วครับพี่เล็ก <laughs> ตุกว่าไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ที่คุยกันไหมนะคะพี่
ถ้าเป็นเรียกมันแล้ว
โอ้
มันก็
ก่อนอื่นต้องทำความคุ้นชินกับน้องก่อนนะคะ ให้น้องไว้ใจก่อน
วิธีการฝึกจูงเดินตามหมาดุนะครับ เราจะ control สองเส้นนะฮะเพื่อป้องกัน การแว้งนะครับเพราะว่าตัวนี้เขากัดจนเคยชินแล้ว กัดมาสองคนแล้วนะครับ แต่ตอนไปรับ เจ้าของที่อยู่ต่างประเทศบอกไม่เคยกัดใคร ไปถึงไปถึงไปถึงถึงรู้นะฮะ พอพอรู้ปุ๊บพอยายบอกว่าโอ้ยเคยกัดมาแล้วพูดเสร็จมันกัดผมเลยครับแต่กัดไม่โดน <laughs> ยาย แต่ F
อันนี้ก็ตื่นเต้นที่ว่ามันไม่เคยกัดก็จูงเลย
F เอฟ ซี เซลอยู่ในคลิปอยู่เรียกชื่อสิลูกเรียกปุ๊บกัดปั๊บ เอฟ ซี เซลอยู่ <laughs> สิ้นเสียงคำว่าโชกุนแม่งพุ่งกัดเลย ไป นี่แหละครับ ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับโชกุนหน่อยนะครับ โชกุนจะเป็นเด็กดีแล้วครับ
เห็นแมวนะครับ
ทีหลังเหนียวเนี่ยไม่ ไม่
เป็นแมวนะครับ โชกุน
ไม่นะเบาตามเบา เบา ไม่นะโชกุน ไม่นะไอ้ยา ไม่ใช่ชุดที่สองแล้ว ไม่ใส่ไม่ทำเลยไม่เชื่อเลย ก่อนเขาว่า ไม่นะ โชกุนไม่นะ ไม่นะ ถูกใจถามน้องด้วย ไม่นะ โอ้สายโหดรู้จักคำว่าไม่นะครับ ไม่ได้พูดไปนะครับ พูดนะ ใช่ปกติสายซูนซุนมัน แต่แต่แต่บนอยู่แต่บนอยู่อยากอยู่ยาก ดูหู ฟอร์มนี่หู
โอเคครับ
ใครเคยจำได้ตัวนี้ นี่แหละไอ้ที่ เต้นงับผมมา นี่แหละ เป็นตัวที่โจมตีกันวันนั้นนะ วันนี้อยู่กับ เมียวเมียว นี่เมียวเมียว
เอามาเอามาเอามาเดี๋ยวจะถ่ายให้มันไม่สวย ได้ไหม
ว่างตัวโชกุนคอยแล้วลูก โอ้ คอย คอย ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่ เดสมอลเล่เลยนะเหมียวนะ ขุดหลุมฝังแล้ว มา โชกุน โชกุนมานี่ มานี่เถิบมามาลูกมา มาเร็ว มา มาลูกมามาอี อีอ่ะนั่งลง นั่งลงลูกนั่งลงโชกุนนั่ง นั่งลงลูกนั่งลง นั่ง อีคอยอ่ะขอมือ มาเก่งมากลูกคอยคอย คอยคอยลูกคอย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  คอยคอย คอย คอยนะไม่ทำน้องนะ คอย คอยนะไม่ทำน้องนะ โอเค
โอ้ย โอ้ย
เครียดนะครับ เครียดนิดนิด
เครียดที่มีคนมาคุมไงไม่เครียดในทางที่แย่มาก เครียดที่มีสายตรึงมาคุม ข้างในนู่นคือตอนโอ๊ย นั่ง
ถอยออกมา
โอ๊ย
พอนั่งปุ๊บแล้วก็บอกดีแล้วก็รีบถอยเลย
คอย คอยนะ
ไม่
คอยไม่
เฮ้ย
นั่ง คอย คอย คอย
ผ่อนคลายนะครับมันผ่อนคลายตัวมันเอง มัน
คอยนะ
ลด defense ด้วยการ relax
คอย
ช่วงแรกๆก็ปล่อยมันไปก่อนขอแค่มันไม่ลุกออกจาก อาณาบริเวณที่เราสั่งมันคอย ประมาณ เส้นผ่าศูนย์กลาง สองฟุตนะครับให้มันขยับไม่
ไม่
อย่างเงี้ยก็ได้ครับโอเค
ดีคอย คอย
ได้ ขอแค่ไม่ลุกออกไปไหนนะครับเป็นการฝึกสมาธิ
คอย คอยไหมหยุดนั่ง
น
คอย
ี่
คอยก่อนลุกลุกดิกดิกมึงนี่เดี๋ยว
ไม่นิ่งไม่นิ่งไทยหลังอานไม่นิ่งต้องหมั่นย้ำหมั่นทำนะครับหมั่นใช้คำสั่ง เหนื่อยหน่อยครับแรกๆหลังอาน
คอยนะ หันข้างให้คอย
โอเค
ดี ชุก ชุก ชุกยกนั่ง นั่ง โชกุนนั่ง ขอมือ มานี่ สวัสดี
โอ้
สวัสดี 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 นั่งไม่ได้ ต้องฝึกใส่
โอ้ย
ใส่ดิน
มันก็เก่งแต่ว่า
ดีมากโชกุนเก่งมากโอเค
โชคคุณนะ
ไม่ต้องเรียกเดี๋ยวจะเอาไปลง TikTok ไอเราก็เท่ซะด้วยสิ
ในห้อง